แล้ว,วไม่จริงทาไมไม่เชื่อแม่ก็ถามลูกชายแม่สิอ่ะไอ้งางไอ้งางลูกมีอะไรครับแม่ลูกเลิกกันน้องตู่แล้วเหรอใช่ครับแม่ได้ยินชัดแล้วใช่ไหมคะคุณแม่หุบปากไม่ต้องพูดอ่ะทิรักมาทําไมอา้าวก็มาหาทิรักไงเขาบอกแล้วไม่ใช่หรอว่าไม่ต้องมาท,มทําไมล่ะทิรักเขาเป็นแฟนเธอนะเออนะกลับไปก่อนใช่กลับไปเลยคุณแม่ แล้วคะถ้ารู้แล้วก็กลับไปสิเอเดี๋ยววันหน้าหนูมาใหม่นะคะไม่ต้องมาฉันไม่ต้อนรับ นี่สิส่งเป็นลูกแม่อ้าวป๊าป้าไม่ได่าไอ้กบหรอคะอ้าวด่าทําไมล่ะก็ไอ้กบมันนิสัยไม่ดีนี่นะคะ่ะไม่ดีตรงไหนน้องกบเป็นคนนิสัยดีคะ่ะเอองั้นจะจ้องภูมิใจกับลูกที่ไปแย่งแฟนคนอื่นมานะคะ่ะเออออกไปจากบ้านป้าได้แล้วใช่ออกไปจากบ้านกูได้แล้วเออม่วันนี้ไปกินหมูกระทะกันปะมึงจะไปกินทำไมเสียดายเงิน ไอเม่มันแค่สองพันเองนานๆทีไปกินไม่เอามันแพงถ้ามึงอยากกินมึงก็ทำกินเองที่บ้านไม่เอากินที่บ้านมันมีของไม่ครบไม่ครบอะไรก็แค่มีหม้อหมูแล้วก็มีน้ำจิ้มแค่นี้ก็พอแล้วมีแค่นี้มันไม่อร่อยอะแม่ไม่อร่อยก็ไม่ต้องกินเดี๋ยวแม่ทำกินเองเม่หุบปากไม่ต้องพูดออีนะค่ะเม่มาอีนะมากินหมูกระทะกับแม่ลร้ว หดหัวเลยเออหนูทำอะไรก็ผิดไปหมดรู้ตัวกูดีออมแม่หนูเอาผูยมาแล้วค่ะหมูสุกไือยังคะสุกแล้วอเอาชีวีไปกินออขับคุณค่ะเม่แม่หนูกินนวยไหนเมื่อกี้บอกไม่กินก็ตอนนี้หนูอยากกินแล้วไงเออ,อยากกินก็มากินค่ะแม่เอ,อเอาไอติมไหมจไอติมไอติมจ้า ไม่ได้น้องตู่เป็นหวัดเป็นไข้ยังไม่หายเลยยังกินไม่ได้สุบนมนาแม่หนูอยากกินไอติมอ่ะโอเคป้าป้อมค่ะเอาไอติมให้อีนาหนึ่งอันค่ะจ้าลูกเดี๋ยวป้าเอาให้นนอะค่ปะป้าป้อมรอแป๊บนึงนี่จ้าขอบคุณค่ะไอติมเอาแม่ทําไมพี่นาไม่กินล่ะก็พี่นาไม่ได้เป็นหวัดเป็นไข้เหมือนน้องตู่ไงโอ้ บอกว่าน้องตู่ยังกินไม่ได้รอให้หาย,ยาก่อนตุอยากกินหนูอยากกินหนูอยากกินโอ,อ้ป้าป้อมค่ะเอาให้มันหนึ่งอันค่ะจ้าจ้าลูกนี่จ้านี่จ้าไอติมเดี๋ยวป้าเอาให้เนาะนี่จ้าเย้ไอกิไมกไอติมแล้วยมึงนี่นะอีน้องตู่รวมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่คะป้าป้อมไอติมสองอันเป็นห้าสิบรวมทั้งหมดเป็นหนึ่งร้อยบาทจ้าค่ะป้านี่ค่ะตังสิบบาทไม่ต้องทอนค่ะ จ้าลูกขอบคุณนะดูใต้คอมเมนต์ด้วยนะค่ะป้าป้้มจ้า้าไปแล้วนะคืนนี้อย่ามาบอกว่าเป็นหวัดเป็นไข้นะน้องตูนะ <c oughs> โอเคน้องตู่ไปกวดบ้านไปไม่แล้วแม่ทำไมไม่ใช้พี่นาล่ะพี่นาล้างถ้วยแล้วแล้วมึงจะให้พี่นามากวดบ้านอีกเหรอก็ใช่ไงแม่ทําไมน้องตู่เห็นแก่ตัวแบบนี้หนูเห็นแก่ตัวที่ไหนพี่นาไปกวดบ้านเลยไม่กูไม่ทาแล้วแม่หนูไม่ทาแล้วนะโอเคน้องตู่ไปกวดบ้านเดี๋ยวนี้แม่แม่บอกให้ไปกวดไงทําไมแม่เปลี่ยนไปล่ะแม่ไม่รักหนูแล้วหรอหุบปากแล้วไปกวดบ้านเดี๋ยวนี้ ล้องเยแม่ไม่สงสารหรอกสองน้ำหน้านยอย่ามายุ่งกูจะยุ่งอะทำไมอีนามึงก็อย่าไปว่าน้องมันเออไม่ว่าก็ได้ไปน้องตู่ไปกวดบ้านอ,อ้าวแม่ไปรอดูดูคำเล่นด้ยไะ,ะไรรถไอติมมาส,สอไอติมให้หนูหน่อยน้องตู่กินไม่ได้น้องตู่เพิ่งหายจากการเป็นวดัดจริงแม่ไม่ต้องให้มันกิน พี่นาอย่ามายุ่งก็กูอยากยุ่งอ่ะทำไมแม่หนูอยากกินให้กินจริงจิงนะก็บอกก็ไม่ให้กินไงพี่นายังไม่กินเลยจริงแม่พี่นาหูปากไม่ต้องพูดไม่ค่ะปากพี่ไม่ใช่ปากมือหยุดทั้งสองคนได้แล้วแม่บอกไม่ให้กินก็คือไม่ให้กิน <c oughs> หยุดร้องน้องตู่ <c oughs> เออจะร้องก็ร้อง แม่ลำคาญดีแล้วแม่แล้วแม่ทำอะไรอะ่ะแม่กำลังจะตูดวงในดวงไลฟ์อยู่ยังไงอย่าแม่ก็ในดวงไลฟ์มีหมอตัวเยอะแยะมากมายและที่สำคัญนะแม่ไปดูมาแล้วเม่นมากและมีรีวิวจากคนที่ดูแล้วยเยอะแยะมากมายแม่จะไม่ปอบหนูหน่อยหรอไม่ลองเลยเต็มที่ชอ <c ười> <c ười> นี่เลยค่ะนี่ค่ะครูกันบ้านจ้ะน้องกบทําการบ้านเรียบร้อยนะค่ะแล้วน้องตู่ล่ะหนูลืมเอามาค่ะลืมเอามาหรือว่าไม่ได้ทํากันแน่ก็บอกว่าลืมเอามาไหมคะนี่ค่ะนี่ค่ะครูนี่ค่ะไม่เห็นนะคะไม่มีการบ้านไม่เห็นหรอคะอ๋อเหรอค่ะแต่หนูทําเสร็จแล้วนะคะแค่ลืมเอามาแล้วทําไมทําเสร็จแล้วมีใส่กระเป๋าไว้ล่ะก็บอกว่าลืมไหมคะครูฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรอคะจะการด่าครูหรอ ใช่มีคะ่ะเด็กไม่มีมารยาทพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอน <What? S 2> พ่อแม่หนูเกี่ยวอะไรคะทำไมครูต้องมาว่าพ่อแม่หนูด้วยเรื่องของครูอ๋อเหรอคะแสดงว่าที่ครูปากแบกแสดงว่าพ่อแม่ครูไม่สอนใช่ไหมคะ่ะ <What? S 2> น้องตุ๊งทำไมเธอไปคนแบบนี้เรื่องของหนูคะ่ะครูยังมาเสือกน้องตุ๊อะไรออกไปจากห้องเดี๋ยวนี้ ะะพ่อพ่อทำอะไรอ่ะพ่อแอบคุยกับสาวหรอเปล่าเปล่าเปล่า,าอย่าไปฟ้องแม่นะแม่กลับมาแล้วค่ะแม่กลับมาแล้วเนี่ยแม่ซื้อของมาเยอะแยะเลยแม่คะพ่อคุยกับสาวค่ะจริงเหรอลูกทำไมคุณต้องนอกใจฉันไม่ใช่อย่างนั้นที่รักพ่อโกหกเมื่อกี้พ่อคุยกับสาวจริงๆนะคะ คุยกับสาวแต่ร้องเพลงดูเอ็ดกับสาวในสตาร์มาร์เกอร์แถมสามารถเปิดห้องร้องคาราโอเกะออนไลน์ร้องเรียลไทม์กับเพื่อนฟรีสร้างบรรยากาศเหมือนไปเช่าห้องคาราโอเกะจริงๆช่วงโควิดปลอดภัยที่สุดแล้วเขาขอโทษนะที่รักอุ๊ยแต่เขาอยากเข้าห้องร้องดิคนน่ะ <c oughs> ทุกคนขาใครที่อยากร้องเพลงเหมือนน้องนา <c oughs> ก็กดไปที่ไบโอของน้องนาแล้วกดลิงก์เลยค่ะ เพพื่ออเนมื่อชาวครูไม่เห็นเธอร้องเพลงชาติตอนเข้าแถวเธอเป็นอะไรหรือเด็กใหม่เธอคิดว่าเธอย้ายมาโรงเรียนนี้แล้วเธอจะทําอะไรก็ได้หรอครูขาดแต่เพื่อนเป็นใบนะคะกลับมาจากโรงเรียนแล้วค่ะเอ้าน้องตูกลับมาจากโรงเรียนแล้วเหรอถ้าหนูไม่กลับมาแล้วหนูจะไม่อยู่ตรงนี้เหรอเม่ ใช่ไหมใช่แล้วนี่เบาๆเดี๋ยวพี่นาได้ยินทำไมทำนิสัยแบบนี้